สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเจอกับคุณครูฝนนะคะ ครูยุวรัตน์บ่อหนานะคะ และสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนและทบทวนกันในเรื่องความสัมพันธ์ของโลกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและโพล่าจะพาไป
ตอนโลกหมุนรอบตัวเองจริงหรือ ทางนี้หรือเปล่านะ
นี่ลิปดา ตกลงว่าจะไปไหนเหรอ แล้วให้โพล่าถืออะไรเนี่ย
จะไปบ้านอาจารย์กั๊กยังไงล่ะแม่ได้ขนมมาเยอะเลยให้แบ่งไปให้อาจารย์กั๊กไง
ตกลงนี่เรียกโพล่ามาถือของใช่ไหมเนี่ย
เอานะเดี๋ยวก็ได้กินขนมด้วยไงอะทางนี้ไง จำได้ว่ามีป้ายบอกว่าบ้านอาจารย์กั๊กไปทางไหน
ไหนอ่ะลิปดาไม่เห็นมีป้ายอะไรเลยนี่นา
ไม่มีได้ไงอะจำได้ว่าอยู่ตรงนี้นี่นา
สงสัยว่าเพราะพายุเมื่อวานเลยทำให้ป้ายหลุดหมดเลยนะสิลิปดา
ตายแล้วแบบนี้ก็แย่ละสิไปบ้านอาจารย์กั๊กถูกได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
บ้านอาจารย์กั๊กอยู่ทางทิศตะวันออกใช่ไหมล่ะ งั้นก็ไม่ยากเลย
ทำเป็นเก่งนะโพล่ารู้ทางไปแล้วหรือยังไงอะ
แน่นอน ทางบ้านอาจารย์กั๊กอยู่ทางตะวันออก ก็ไปทางที่ตะวันออกก็เรียบร้อย
แล้วนายรู้หรือยังไงทิศตะวันออกมันไปทางไหนเข็มทิศก็ไม่มีเลย
ไม่เห็นจะยากเลย ก็ทางที่ดวงอาทิตย์ขึ้นไง ตอนนี้ยังเช้าอยู่ งั้นก็ต้องไปทางนี้
แน่ใจได้ยังไงว่าทางนั้นคือทิศตะวันออกวันนี้ดวงอาทิตย์อาจจะขึ้นทางอื่นก็ได้ลิปดาไม่เชื่อหรอก
อ้าวดวงอาทิตย์ก็ต้องขึ้นทางทิศตะวันออกสิ จะไปขึ้นทางอื่นได้ยังไงเล่า
ลิปดาไม่เชื่อหรอกลิปดาจะไปทางนี้
ก็ได้ งั้นมาดูกันว่าใครจะไปถึงบ้านอาจารย์กั๊กก่อนกัน
โอ้ยมาถึงสักที
เป็นไงล่ะ โพล่าบอกแล้วไม่เชื่อ
บอกอะไรหรือจ้าโพล่า
ก็โพล่าบอกว่าทางที่ดวงอาทิตย์ขึ้นคือทิศตะวันออก แต่ลิปดาไม่เชื่อก็เลยต้องเดินอ้อมไกลยังไงล่ะครับ
ก็ วันนี้ดวงอาทิตย์อาจจะอยากหมุนรอบโลกไปทางอื่นก็ได้นี่นา
แหมลิปดาเนี่ยเข้าใจผิดไปไกลเลยนะครับ ดวงอาทิตย์ไม่ได้หมุนรอบโลกนะครับแต่เป็นโลกต่างหากที่หมุนรอบดวงอาทิตย์
แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมเราถึงเห็นพระอาทิตย์เคลื่อนที่ได้ด้วยล่ะคะ ถ้าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์น่ะ
ที่มันเป็นแบบนั้นก็เพราะในขณะที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ โลกเองก็หมุนรอบตัวเองด้วยยังไงล่ะครับ เราถึงได้เห็นพระอาทิตย์เคลื่อนที่ และเกิดเป็นกลางวันกับกลางคืนนั่นเองครับ ซึ่งสาเหตุที่เราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก ก็เพราะว่าโลกของเราหมุนรอบตัวเองทวนเข็มนาฬิกาครับ นั่นก็คือหมุนจากทางตะวันตกไปทางตะวันออกทำให้เราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากทางทิศตะวันออกเสมอ และก็ตกในทิศตะวันตกเสมอเช่นกันครับ เช่นเดียวกับดวงจันทร์ที่หมุนอยู่รอบโลกทวนเข็มนาฬิกาเช่นกันทำให้เราเห็นดวงจันทร์ขึ้นทางตะวันออก และตกทางทิศตะวันตกเช่นกันครับ
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะแต่ก็ยังงงอยู่นิดหน่อยอะค่ะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์แล้วก็หมุนรอบตัวเราเองด้วย แล้วยังมีดวงจันทร์หมุนรอบโลกอีกทีหนึ่ง
ลิปดาเนี่ยใช้ไม่ได้เลยเนาะเรื่องแค่นี้ก็งงซะแล้ว
แหมโพล่าวันนี้พูดเก่งจังเลยนะ
อ๋อ เรื่องแค่นี้เองเหรอครับ ลิปดาลองมาทำโมเดลความสัมพันธ์ของดวงอาทิตย์ โลก และก็ดวงจันทร์ดูไหมครับ ทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ
ทำได้ด้วยเหรอคะ น่าจะรีบบอกนะคะ อาจารย์กั๊ก
ใช่ครับ ก่อนที่โพล่าจะเจ็บตัวด้วย
โมเดลความสัมพันธ์ของดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์ ที่เราทำเป็นโมเดลแบบง่ายๆ อุปกรณ์ที่ใช้มันก็จะมีแค่ กระดาษเนื้อหนา อย่างเช่น กระดาษลูกฟูกกับหมุดทองเหลือง ก่อนอื่นก็ตัดกระดาษลูกฟูกออกมาเป็นรูปของดวงอาทิตย์ โลก และก็ดวงจันทร์ แล้วก็ส่วนที่ใช้เชื่อมดาวแต่ละดวง ติดส่วนเชื่อมที่ดาวแต่ละดวง ด้วยหมุดทองเหลืองที่ตรงกลางดาวแต่ละดวงเพื่อเป็นแกนหมุนนะครับ เราก็จะได้โมเดลความสัมพันธ์ของดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์อย่างง่ายๆ ที่จะบอกว่าดาวอะไรโคจรรอบดาวอะไรแล้วล่ะครับ
ว้า
ว้า
ว DIY
ว DIY ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว ว้าว เห็นเป็นภาพแบบนี้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะอาจารย์กั๊ก
ใช่แล้วล่ะครับ เห็นไหมล่ะครับ ไม่มีเรื่องอะไรยากเกินเรียนหรอกนะครับ ถ้าเรารู้จักเรียนรู้ให้เข้าใจง่ายๆเท่านั้นเอง
ว่าแต่กระดาษลูกฟูกนี่มาจากไหนเหรอคะ
ก็เอามาจากกล่องขนมที่เอามาให้อาจารย์กั๊กไงครับ โพล่ากับอาจารย์กั๊กกินกันอร่อยมากเลย
อ้าว แล้วมีเหลือให้ลิปดาไหมเนี่ย
ไม่มีหรอก ก็ลิปดามาช้านี่นา
ฮะ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนได้รู้กันแล้วว่าดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์มีการเคลื่อนไหวสัมพันธ์กันอย่างไร และอยากรู้ไหมครับ ว่าการเคลื่อนไหวแต่ละอย่างนั้นน่ะใช้เวลากันเท่าไหร่ ไม่ใช่เรื่องยากเลยล่ะครับ เพราะเวลาที่ใช้ในการหมุนของดาวแต่ละดวง ก็คือช่วงเวลาที่เราใช้เรียกกันในชีวิตประจำวันยังไงล่ะครับ โลกของเราหมุนรอบตัวเอง1รอบใช้เวลา 24 ชั่วโมง หรือ 1 วัน และโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ 1 รอบ ใช้เวลา 365 วันหรือ 1 ปีนั่นเอง ส่วนดวงจันทร์ก็ใช้เวลาหมุนรอบโลก 30 วันหรือ 1 เดือนยังไงล่ะครับ แล้วเราก็สามารถกำหนดทิศทางได้เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออกเสมอ ถ้าเราให้ทิศตะวันออกอยู่ทางขวามือ มือซ้ายของเราก็คือทิศตะวันตก ข้างหน้าของเราก็คือทิศเหนือ และด้านหลังก็คือทิศใต้นั่นเองครับ ถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ลองไปทดลองและเปรียบเทียบกับเข็มทิศกันดูได้นะครับ จะได้ไม่หลงทางแบบลิปดายังไงล่ะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอของวันนี้ และสำหรับการบ้านของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ หน้า 212 และ 213 นะคะทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์หน้า 212 และ 213 นะคะ ยังไงก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ